ไปนะคะ ตอนนี้ตามหาพ่อนะคะ จะซื้อรองเท้าให้นะคะ ทุกคน ซื้อรองเท้าให้เสี่ยเน็กนะคะ ขอบริจาคเงินซื้อรองเท้าแน่จ้า <laughs> ตอนนี้หาพ่ออยู่นะคะ ตอนนี้เดินหาพ่ออยู่นะ เพราะให้เขามาเลือกเองดีกว่าเนาะ ไม่มีรองเท้าจะใส่แล้วจ้า หายไปไหนวะ เห็นแล้ว ไม่ไปไหนไม่พ้นนอกจากตรงนี้นะคะ ทุกคน หาที่แขวน อาติมนั่งรถแล้ว
โอ้
ได้อะไรเนาะ ที่ตำน้ำพริกเหรอ สุดเลยวะ อีหยังนะคะ
ใช้เม็ดด้วย
ที่สับซอยอาหารวะสัน อย่างสี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้ซื้อที่แขวน ได้แล้วนะคะของเด็กน้อยนะคะ ของเด็กน้อย ว่าแต่โลตัสมี อันนั้น หมวกอาบน้ำไหมคะ ฮะ
ต้องทำแบบ
อันนี้สวย ผูกช่อง อันนี้มันเป็นรูตัวใช่ไหม นี่อะไร <laughs> นี่ใหญ่ เด็กน้อยนะคะ แก้ว แก้วดีค่ะแก้ว เพราะว่าแก้วที่ดีไม่ทนนะคะ นี่ไง เอาไปไว้ทาเนย ทำหมูหันไง <laughs> ชอบกระปุกแบบนี้มากอุ้ยทำไมกระปุกนี้มันหนักจังวะโอ้ยมันเป็นขวด แก้วดีหว่า น่ารักดีอะเล็กๆอย่างเงี้ย คุยแต่หนักอะเสียวแตกซื้อเอาแบบนี้ดีกว่า ตกก็ไม่แตก <laughs> ถูกกว่าด้วยทุกคนถูกกว่าด้วย59 99ช่วงนี้อะไรถูกก็คือใช้ไปก่อนนะคะทุกคน ใช้ของถูกๆไปก่อนนะคะ ซื้อตะหลิวมา ที่นี่อ่ะ ตัวเองทำของเขาไม่ เขาใช้มาตั้งนานไม่ใหม่ ทำกับข้าววันนั้นทำตะหลิวนั้นใหม่นะคะทุกคน พ่อครัวนะคะพ่อครั
เอ๊ะทำไมมันถูก
วมาเดินซื้อของเข้าครัวนะคะ อย่าหาว่าเมียทำอะไรบ้างเมียทำไม่เป็นสักอย่างนะคะทุกคน ให้ผัวทำนะคะ ทำความสะอาด นางลง หนูเพาะได้อะไรเพาะได้อะไรเยอะแยะ
คุณก็
เนี่ยโขลกพริกเกลือ โขลกละเอียดง่ายด้วยพี่เน็กเพราะมันหนัก <laughs> แพงขนาดนัก300อะไร รู้สึกอยากได้นะคะทุกวันนี้ อะไรนี่ มีลงมีเหลี่ยมด้วย นี่อันนี้ก็สวยว่ะ แต่นี่เป็นแบบวงกลม
นี่ก็ซื้อไปแล้วเนี่ย
อ๋อมันคนละทรงตัว หรือทรงเดียวกันวะ
ไม่ส่งเดียวกัน
เป็นทรงกลม
ไม่ส่ง กลมมันก็ส่งกลม
บ่ เอามาไหมเอาอันไหนก็เอามา เลือกนะคะตอนนี้เลือกอยู่ <laughs> ไอดีไออยู่ข้างหน้าไม่ชอบนะต้องคุยไกลหาอันลึกๆนะคะทุกคน ว่ามัน มาดูความคงทนของมันนะคะ
มันก็เหมือนกัน
<laughs> มันก็เหมือนกัน เอาสองอันนะ ราคาแต่อุ้ย179 บาท ต่อแพ็คนะคะทุกคน เพราะ41 บาท อะไรนะสเต็ก นี่เดี๋ยวลองดู ได้แค่มองเท่านั้นแหละเจ้า หนูไอ้นุ่นคุ้มดี6 6 6 6 6ว่ะ ยกดูด้วยนะไม่ใช่มีแต่กล่องนะ ได้เครื่องปั่นอันหนึ่งนะคะ ทับลูก ปั่น ไอ้เครื่องปั่นไป จะหมุน พี่เล็กได้สัก600หนูขออันนี้อันเดียวได้ไหม <laughs> ที่หนีบผม
เสื้อ
มีแล้ว
ไม่เห็นเคยรีดดิ
<laughs> ก็ไม่ใช่เสื้อต้องรีดนะ เกิดมาไม่เคยมีที่หนีบผมเลย ขอตังค์ซื้อที่หนีบผมหน่อยก็ไม่ได้99 999 บาท
ครับ จะเอาไปพัดลมไหม
ก็ไม่ได้ ฮะ หมวกของเลอซาชานะทุกคนอยากได้มาก ได้แค่มองไม่มีสิทธิ์จับจอง เอาไปทำอะไรสัตว์